วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ก็มี 3 คู่ที่ชื่นชอบมาฝากแฟนๆ หน้า YouTube กันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ก็เป็นค่ำคืนแห่งยูโรปาลีก ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับสปาร์ตาปาร์คเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล Head to Head การพบกันเนี่ยเคยเจอกันทั้งหมด 2 ครั้งเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลชนะ 1 เสมอ 1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คเนี่ยชนะไป 3 เสมอไป 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งลิเวอร์พูลต้องบอกว่าผลงานร้อนแรงมากๆ ชนะไป 4 เสมอไป 1 สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยบุกมาเป็นต่อเจ้าบ้านอยู่ที่ครึ่งช่วงตัว ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลวันนี้น่าจะ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะเพราะว่าวันอาทิตย์มีเกมสำคัญต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลวันนี้จะ rotation ยังไงยังไงวันนี้ยังไงก็ต้องวัดใจไปที่ลิเวอร์พูลและกันครับฉะนั้นคู่แรกวัดใจไปลิเวอร์พูลได้เลยครับ คู่ต่อมาเป็นทางด้านของคาราบักตัวแทนจากอาเซอร์ไบจานจะพบกับเลเวอร์คูเซ่นตัวแทนจากเยอรมนี Head to Head เนี่ยเคยเจอกันทั้ง 2 ครั้งในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 2 ครั้งเป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะได้ทั้ง 2 ครั้งเลยส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งคาราบักชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องบอกว่าร้อนแรงอยู่แล้วชนะไป 5 นัดรวด สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้ทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยบุกไปเป็นต่ออยู่ที่ 1.25 ต้องบอกว่าคาราบักเนี่ยเขาเป็นเต้ยของลีกอาเซอร์ไบจานอยู่แล้วผลงานก็เลยค่อนข้างดีส่วนทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ฤดูกาลนี้ 35 นัดและที่พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเป็นหนึ่งในทีมที่ไม่แพ้ใครเลย ฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องวัดใจไปที่เลเวอร์คูเซ่นไม่เสียหูก็กินเต็มวันนี้ไปเลเวอร์คูเซ่นได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับ AS โรม่าตัวแทนจากอิตาลีจะพบกับไบรตันตัวแทนจากอังกฤษ Head to Head เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันเลย ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งโรม่าชนะไป 3 เสมอไป 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของทางฝั่งไบรตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ถือว่าไบรตันเนี่ยช่วงผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ดีเลยสำหรับไบรตันสื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้เจ้าบ้านอย่างโรม่าเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ปอปาตากลมต้องบอกว่าโรม่าเนี่ยผลงานในบ้านเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วนับตั้งแต่เดเลซี่เนี่ยเข้ามาคุมทีมโรม่า8 นัดพวกเขาชนะไปถึง 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นัดที่แพ้เนี่ยเป็นนัดที่แพ้อินเตอร์มิลานด้วยซ้ำส่วนไบรตันเนี่ยช่วงหลังหูผลงานออกทะเลไปไกลแล้ว ไม่ชนะใครมา 3 นัดติดแล้วแล้วก็ผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยบาดเจ็บกันเพียบไม่ว่าจะเป็นมิโตมะซอริมาสรวมไปถึงเจ้า เปโด สื่อต่างประเทศวันนี้ยังไงก็มองว่าคู่นี้อาจจะจบเสมอ แต่คู่นี้ผมอยากจะบอกว่ายังไงก็ต้องวัดใจเจ้าบ้านอย่าง RS โรม่าได้เลยครับ สรุป 3 คู่ที่ชื่นชอบวันนี้ลิเวอร์พูล เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ AS โรม่า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลย แล้วมาสนุกกันต่อในครอบครัวมีแนวทางดีๆมากกว่าหน้าช่องแน่นอนครับ แล้วก็บอลสดอีกแทบจะ 24 ชั่วโมง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ